มื้อนี้ผมจะมาแนะนำในการใช้มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อก หรือว่ามัลติมิเตอร์แบบเข็มครับ อันนี้ก็จะมาวัดคาปาซิเตอร์ของพัดลมครับ โดยที่เราใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มวัดครับ เบิ่งอย่างคาปาพัดลมตัวนี้ เป็นคาปาครับ 1.5 ไมโครตัวนี้ ชัดไหมครับ 1.5 ไมโครตัวนี้ หลักๆที่เขาจะใช้ก็คือย่านโอห์มครับ ย่านโอห์ม วัดความต้านทานย่านโอห์ม ก็คือย่านนี้ ตั้งแต่ R คูณ 1 ถึง R ถึงคูณ 10K ครับ R คูณ 10K นี่เราจะใช้เร่งนี้ เร่งย่านนี้ในการวัด จะวัดว่าคาปาดีเสีย เอามาเช็คดูครับ อย่างกรณีคาปาค่า 1.5 นี่ก็คือเราจะตั้งที่ 1K ตั้งที่ 1K อย่าลืม zero โอห์มก่อนครับ zero โอห์ม สังเกตที่เข็มครับ สังเกตที่เข็มเลยว่า zero โอห์มก่อน ให้เข็มมันอยู่ที่เลข 0 ครับ โอเค อยู่ที่เลข 0 พอเขาตั้งย่านที่ R คูณ 1K แล้วก็จับที่สายมิเตอร์ครับ สายมิเตอร์มาจับที่คาปา จะวัดดูสังเกตที่เข็มดีๆครับ สังเกตที่เข็มดีๆ ปึ๊บ เข็มมีการกระดิกขึ้นนิดนึง ปึ๊บ สลับ ปึ๊บ กระดิกขึ้นแล้วก็ลงครับ อันนี้ถ้ามันกระดิกขึ้นแล้วเข็มมันลงก็ถือว่าคาปานี้ยังใช้ได้ครับ เอาจะมาลองดูที่ค่า 2.5 ตัวนี้